เป็นสิริมงคลอย่างหนึ่งครับที่พกติดตัวไปไหนมาไหน ที่ขาดไม่ได้คือ เหรียญ เสด็จพ่อรอห้านะครับ เหรียญ หนึ่งเสี้ยวนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหัวตรงนะครับรุ่นรุ่นหัวตรงนะครับ ด้านหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ห้านะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นพระสยามนะครับ แล้วก็เขียนหนึ่งเสี้ยวนะครับ หนึ่งด้านซ้ายเสี้ยวด้านขวานะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพรศหนึ่งศูนย์เก้านะครับ เนี่ยใต้ ใต้แท่น ที่พระสยามทรงนั่งอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับที่เอามาให้ชมกันนะครับ ที่ ไปในมาไหนพกติดตัวตลอดเลยนะครับ ก็อยากให้ ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ที่ ใคร แต่ร้อยทั้งร้อยนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ที่นับถือศาสนาศาสนาพุทธก็ต้องมี มีพระประจำกายอยู่เลยครับ ก็ต้องมีติดตัว <coughs> ตลอดครับ มีคนละองค์สององค์หรือมีเยอะกว่านั้นก็ แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธานะครับ ได้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องจำนาญ Channel นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ท้ายนี้กล่าวว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ